หนูเป็นอะไรลูก หืม เจ้าคือมาเสียงดีแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนาะ มาเจอเจ๊ลำโพงอีกแล้ว <laughs> เจ๊ลำโพงจะไปไหน วันนี้เจ๊จะไปไหนจ๊ะ หืม เอ๊เสียงดี เอ้าไหนตัวไหนลูก หนูจะไปไหนลูกหืม ว่าไงคะ ฮะหนูจะไปไหน <laughs> เขินกล้อง เขินกล้องเหรอ ฮะ หนูเขินกล้องเหรอลูก หืมเจ๊หน้าขาว อุ๊ยไม่ใช่ แม่จำผิด <laughs> มาดามที่มีขาไอ้ที่มีขนตรงขาค่ะ แม่จำหนูผิด ไม่ใช่นะคะ หืมไม่ใช่นะคะ หืม หนูจะร้องทำไมนักหนาจ๊ะ หืมตัวเล็ก เดี๋ยวแม่จับหน่อย ขอจับหน่อยก็ได้บอ ขอจับหน่อยก็ไม่ได้ บังกล้องเจ๊ เจ๊บังกล้อง หืม คู่นี้พันเดียวกัน หืย อ่ะเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามา เจ๊เข้ามา เอานะ มาเร็วๆจ๊ะเอ๊ะนี่แน่สวยด้วย ภาพสวยภาพสวย ภาพสวยภาพสวยอ่ะมาเลยมาเลย จ๊ะเอ๋ อุ๊ยแม่ทำอะไรอ่ะ <laughs> ดาราหน้ากล้องนางชอบ อืม คิดว่ามีอะไรกินละสิ ฮะ โอ้ยน้ำมูกไหล เราอย่าเสียงดังลูก เสียงดังทำไมคะ หืม มา เจ๊ มาเลย เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ย ไปหมดละ โดนหลอกนึกว่ามีของกิน <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ